เรามีหลักฐานที่เราบอกว่าเราพบคราบเลือดบนเรือ มือของคนคนหนึ่งเนี่ยเปื้อนเลือด ผมฝากตั้มว่าคลิปวิดีโอของผมเนี่ยหรือภาพนิ่งที่มีคราบเลือดหรือภาพมือเปื้อนเลือดนะครับของคนบางคนนะผมยินดีให้ดูนะครับแต่ว่าจะไปออกข่าวไม่เอาเพราะว่าเดี๋ยวโดนฟ้องแล้วไม่คุ้มกันพี่ตั้มมีตังค์ผมไม่มีตังค์ผมอยากจะบอกพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับว่า เรามีหลักฐาน ที่เราบอกว่าเราพบคราบเลือดบนเรือ นะครับอยู่ด้านขวามือ มือของคนคนหนึ่งเนี่ย เปื้อนเลือดนะ ผมฝากงี้ว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณตั้มกับทีมทนายทั้งหมดของนะครับทีมทนายประชาชนนะผมฝากตั้มว่าคลิปวิดีโอของผมเนี่ยนะครับ หรือภาพนิ่งที่มีคราบเลือด หรือภาพมือเปื้อนเลือดนะครับของคนบางคนนะ ให้ตั้มเนี่ยนะครับโทรไปหาพี่เขี้ยวไทยรัฐได้เลย นะครับเขาเคยเห็นภาพของผมแล้ว นะครับให้ตั้มเนี่ยนะกับทีมทนายทั้งหมดนะครับ ไปคุยกับพี่เขี้ยวไทยรัฐนะ ผมเคยให้เขาดูแล้วนะครับ หรือจะดูจาก น้องเนตตี้ข่าวสดก็ได้นะครับเขาก็เคยเห็นภาพนี้แล้วนะภาพเปื้อนเลือดแล้วก็ นะครับเป็นคลิปวิดีโอนะ ที่มีคราบเลือดบนเรือนะครับลำที่เกิดเหตุนะครับ ดังนั้นเนี่ยเนื่องจากว่าผมต้องไปต่างจังหวัดที่พี่ตั้มนัดวันพฤหัสเนี่ยผมไปไม่ได้นะครับแต่ว่ากลับมาแล้วเนี่ยจะมาดูส่วนตัวกันผมยินดีให้ดูนะครับแต่ว่า จะไปออกข่าวไม่เอาเพราะว่าผมบอกให้เลยว่าผมไม่ได้กลัวอะไรหรอกเดี๋ยวโดนฟ้องแล้วไม่คุ้มกันนะพี่ตั้มมีตังค์ผมไม่มีตังค์นะเพราะว่าผมช่วงนี้หมดไปเยอะแล้วทำคดีไปหมดไปเยอะดังนั้นเนี่ย ผมไม่มีตังค์นะ อันเนี้ยผมบอกให้เลยว่าพี่ตั้มโทรไปหาพี่เขี้ยวไทยรัฐได้หรือโทรหาน้องนัตตี้ก็ได้นะครับนะอันนี้บอกให้ทราบนะเรื่องคราบเลือดเนี่ยนะครับนะผมเรียนอย่างนี้นะครับว่าเราไม่มั่นใจเนี่ยนะครับเราไม่ฟ้องตรงหรอกครับ มาตรา288นะครับนะการที่ไปฟ้องคนบนเรือมาตรา288คือ ฆ่าคนตายนะครับต้องบอกก่อนฆ่าคนตายโทษประหารชีวิต ถ้าเราไม่มีหลักฐานเนี่ย เราไปฟ้องเขาเนี่ยเขาฟ้องกลับมาเนี่ย เราติดคุกนะครับดังนั้นเนี่ย ไม่มั่นใจไม่ฟ้องครับนะครับ288 290 295นะ184นะครับ ครบเครื่องครับ แล้วก็รองรับด้วยของอัยการด้วยว่า ถ้าหากไม่โดนของเราก็ไปโดนของอัยการก็คือประมาทนะครับถ้าอัยการยังดันทุรังจะฟ้องประมาทนะครับ แต่ผมเชื่ออย่างนึงว่า หากท่านอธิบดีอัยการภาคหนึ่ง ได้สั่งให้มีการสอบ8ประเด็นที่ผมร้องขอไปแล้วก็มีการตรวจคราบเลือดบนเรือใหม่ นะครับ ผมเชิญพี่ตั้มไปดูด้วยผมเชิญคุณหมอต่างๆไปดูด้วยนะครับแล้วเราจะได้เห็นว่ามันมีคราบเลือดจริงไหมนะแล้วผมก็มีภาพต่างๆที่เกิดขึ้นบนเรือนี้มากมายนะหลักฐานต่างๆเนี่ย เรามีครับไม่ใช่ไม่มีบางคนบอกว่าทำไมเราถึงไม่เปิดคุณลองมาเป็นผมสิครับถ้าลองเปิดสิครับคุณโดนฟ้องเนี่ยไม่ต้องมากนะครับจังหวัดละ5คนคุณโดน77จังหวัดคุณโดน400คดีครับคดีละ 50,000 คุณโดนทั้งหมด20ล้านครับพี่น้องประชาชนคุณจะตังที่ไหนนะครับไปสู้คดีคุณก็ติดคุกอย่างเดียวครับนะ ผมไม่ใช่คุณไม่ใช่เอามันครับ ผมทำแล้วผมต้องทำให้จบไม่ใช่ว่าทำแล้วผมมาโดนคดีเองแล้วผมต้องมาเป็นผู้ต้องหาเดินสายทั่วประเทศผมตายครับผมไม่ไหวครับนะต้องบอกตรงๆว่าเราไม่สู้ครับประเด็นอย่างนี้นะถามว่ามีไหมมีทั้งนั้นนะครับมีคนเห็นเยอะแล้วตอนนี้ผมให้คนดูส่วนตัวเยอะแล้วแต่ว่า ให้ดูผ่านเรียกว่าอะไรผ่านสื่อไม่ได้ให้ดูผ่านจอไม่ได้ เพราะอันเนี้ยผมยื่นไปในศาลแล้วนะครับพี่น้องประชาชนคนในประเทศครับนะ